ไม่มันจะดูผีแกหน่อย
ไปไหนครับ จะไปไหนครับ
พูดมาก
อืม
ให้ไอ้พวกผู้ชายที่มันมาวันนี้ มาแต่งขันให้กูสิ
แต่งดอกไม้วิสัยเนาะ เก็บมาเยอะ เก็บมาหลายๆ
แล้ว
นักฟุตบอล
น้องอีนาง นี่อันไหนเขาใช่ไหม
อืม
แต่ปูมองเห็นเขาคุยกันก็คือตัวนี้ มันเชื่อเขาคุยกันตัวนี้เด้อ
ครับ
กลับมา เขาจิกันอยู่ตรงนี้ ให้ไอ้พวกนี้มันแต่งขันก่อน เพราะมันจะมองเห็น
ครับผม
แต่ให้ระวังแต่แถวข้างบนปัด สิเกิดเท่านี้ก็ ถึงมัน ขอแต่เสียง
เสียเงินอยู่บ่ถามเลย
ใช้เงินอยู่
จ้าเอาไปนั่ง
ใจอยู่ ก็โทษกับ สติ
เอาเงินมา เอาเสียตุ๊กตาไว้มา
เอา
บ่บ่บ่
กับคุยกัน
พายไปก่อนพายไปก่อน พอลุงจำผิดแต่เอาไปก่อน
มันก็ยัง
แม่งย่อย
แต่ตัวนี้เขาคุยกันระวังเลย
เขาคุยกันตามตัวนี้บ่ปู่
8338
เขาคุยกัน
ว่าจังได
อืม
สิ
พายไป
เอาใส่ซองมา
เอาใส่จาน
จานเดียว
2 บาท ใส่จานเดียวใส่2 บาท
ว่าแต่งคือกันได้แต่งสอง
2 บาท
แจ้งสองจ้ะ
จานเดียว แต่จานเดียว
จานเดียว เออคนสั่งกัน ก็ให้เข้าใจ
ไปแล้วไปแล้วไปใส่แล้ว
ถ้าบอกเป็นหนึ่งจะเป็นศูนย์ทันที
ถ้าตรงนี้ว่าเป็นหนึ่งจะเป็นศูนย์ทันทีนะปู่เนาะ
ไม่ ถ้าเป็นศูนย์จะเป็นชุดนี้ ถ้าเป็นหนึ่งจะเป็นชุดนะ
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
เพราะตอนนี้ศูนย์ก็ยังมาแห้งคือเก่า สักกัน เขาบอกว่าถ้าพุทธก็บ่ต้องเอา
จ้าพ่อ
แต่ขึ้นค่อนข้างยาก ยังมั่นใจ ถ้าหนึ่งมามันจะเป็น ทางใต้ทางใต้
ทางใต้ทางใต้ สาธุ มาสิเป็นทางใต้
ไม่ชอบบอกหรอก
เนี่ย
เดี๋ยวก่อนปู่
อ่านบอก เบาดอน อันน้องอีหลังมันแค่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 
จะได้จำได้แล้วครับปู่
บ่
ครับจะได้บ่ลืมครับ
กูบ่จือเมียมึงจะเที่ยสัตว์
อันนั้นลืมบ่ได้เด้อปู่
เจ้าก็
แต่งขันรอบสองนะครับ
มากเลย
แดง
ปิดประตู
ยังหน่อยน้อย บ่ กูไหลทีเดียว เข้ามา ให้ไหล บ่ใช่ว่าจะบ่ชนะผู้อื่น ความพยายาม บางครั้งคนเก่ง ยังบ่ชนะ คนที่ว่ามีความพยายามสูงคนนั้นชนะก็ยังมีเลยลูก ฝันแล้วไปให้ถึงเด้อ ปู่ก็ยังจะเว้าคือเก่า ถ้ามีอีหยังเราให้บอกฉันนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยคือเก่าเด้อหน่อยเด้อ เงิน เมื่อได้ไปแล้ว ก็ให้รู้จัก แบ่งปันให้ มันลงตัวเด้อลูกเด้อ
ครับ
อย่าคือมันน้อยๆนี่ มันน้อยๆมีเท่าได้ใช้บ่
ตีมือไว้แน่ปู่
ฮะ
ตีมือมันไว้แน่
ดีจังได้เห็นอีได้งามเนาะ
คือปูแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวพอหน่อย
นั่นล่ะปู่
คน
แจก
ได้ชั่วก็บ่ต้องเอาเด้อ
แล้วยังบ่ไป
งั้นไปหน่อยนี่ล่ะ ไปเอาแต่กับผ้าบ่ได้เอากับหนักจังเดียว
เห็นแล้วปู่
นี่
นี่เด้
ใช่อะหน่อย
นี่ปู่
มาจากที่ ไม่น่าล่ะ ไม่เป็นไรยังไรตัว
เอามันมีหลายไหมปู
มันหลายแนวใดนี่แหม่ ปึ๊กแถมมึง เอาวาง แล้วปูเขียนยังไงนี่ปูเอามาให้พวกมึงตรงไหน
นี่ครับนี่
แถวนี้
เสียงขึ้นมา
ในที่เวลามองก็มองแถวใดบ่
แถวใดกัน
นี่เลยปู
เฮ้ยปึ๊กหน่อย
โอ้ยเนาะ เออ เลือดไหล
แนวเดียวกันนี่ปู ให้กันเดียวกัน
อ๋อ
แม่น
มีหน้าเนาะเขาถึงด่ามึงเสาก็เล่น แต่กูบอกหาช่วยนะมึงเอ้ย
เกือบบ่รอดเนาะปูเนาะ
ใครว่ารอด
ผม
กูว่า
ทำไมปูมาซอยนี่เกือบบ่รอดเลย
ช่วย
ครับ
ลูกหลาน ลูกหลาน น่ะมีเยอะ อันผู้เฒ่าๆนี่ผู้งามๆนี่ผู้หล่อๆนี่ ไปตามหมองหันให้แน่เด้อตามหมองนี่ให้เด้อ มีแต่บอกเขาตามเขาตาม อีหยังก็อันที่มึงเงินไหมเขียนมึงเงินไหม ก็ว่าให้จักเทียเนาะ
ค่าน้ำมัน
บ้านมึงเดียวบอกเอาบ้านกูเรียกข้างงัวเด้
ค่าน้ำมัน
อุ้ย ใช่เอาใช่เอา
ใช่ครับ
ใช่
เพิ่นให้อยู่ปู FC เพิ่นกะซอยอยู่ ครับดีอยู่ดีครับปู
นะ
FC เพิ่นซอยดีอยู่ครับ
ดีบ่
ครับเพิ่นให้ไปนั่นไปนี่เพิ่นก็ว่านี่ค่าน้ำมันซอยแอดเดอร์ครับเพิ่นให้อยู่
บ่
ครับ
โอ้ย อย่าไปฟังมันเด้อฟังหน่อยๆมันเบาเฉยๆ เอามึงคือให้เขาเบิดฉัน ให้ผู้จูหัวโดนๆว่าเขาช่วยค่าน้ำมันมึงนี่ให้เอาไปให้เขาเบิด
โอ้ FC เฮ็ดบุญมากเลยเพิ่นเหมือนตัวปู
เอามึงคือว่าอันค่างัวเอาไปเบิด มึงคือบ่ฮักฉัน
FC เพิ่นให้ต่างหากอยู่ ครับเพิ่นว่าอันนี้ซ้ำนี่ไปเฮ็ดบุญเฮาก็เอาไปตามที่เพิ่นบอก ครับ
เอาดีเด้อ บอก ดีดอกกูสอบคนแบบนี้ มนุษย์แบบนี้ชอบ จำเอาเด้อผู้ใดก็ดี หนึ่งว่ามาก็คือศูนย์นะวะ ก็ยังคือเขา แต่ตอนนี้หนึ่งยังสวยที่สุด ทำไมหนึ่งยังสวยที่สุดเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนั้น
อ๋อ
มันคูเทิง
เขาก็ยังคุยกันคือเขา
ครับผม
สักหน่อยนะเขา ถ้าให้ปูวงปูจะเอาสี่ตัวตัวนี้คือเก่า เพราะว่าถ้าหนึ่งบ่มาก็ยังเป็นศูนย์ ก็ยังคือเก่าเนาะ
ครับ
แม่นบ่บอกหน่อย แต่กูหลอกมึงไม่หน่อยมึงอย่ามามึงหลอกเด้อ บดจะได้บ่จ้ะนี่ ถ้าแต่ใจอยากเขียนให้เองอยู่เด้ แต่ว่า โอ้ย พอก่อนเดี๋ยววันพรุ่งสิให้คักคัก ปู่คนนี้ สิพาเอาไปจ้างหมอลำอีก
สาธุ
น้อยหน่อยเนาะ
ครับ
เอาไปจ้างหมอลำอีกบ่มึงอยากฟังหมอลำคณะใหญ่บ่เนาะ
ห่านสิตั้งบ่ได้ผู้เอาใหญ่หลายเอาพอดี
เออ กูก็ว่าอยู่อีหลัง
ว่าเพิ่นสิโลกปลามันจ้างคณะใหญ่อยู่
ดิ
แม่น ปลามันหลังบ้านแหม
โล
โลกปลามันแหม
อีหยังคือปลามันวะ
ไอ้ที่เป็น
ต้นไม้ปูต้นไม้
ต้นไม้ อยู่ทั้ง
โอ้ตัดต้นไม้ทิ้งเบิดเลยบ่เนาะ เออกูก็ว่าอยู่
หกครับปู
หลังบ้านกูแท้กูว่าอยู่ตัดทิ้งให้ได้ไหมเออ
ครับเบิดรอบสิตัดทิมให้ผม
เบิดดอกตัดทิ้งมาหน่อย
ครับผม
ผู้ก็จะให้คือเก่าเนี่ยมนุษย์เอ้ย
สาธุ สาธุปู
บัดนี้ บ่ให้ไป เพราะว่าพรุ่งนี้สิให้เบิดทุกคนทุกคน
สาธุ
แต่มื้อนี้แจกเลยเด้ แต่ไม่ปึ๊กก็บ่ได้
ครับ
แต่ว่ากูก็ว่าบอกคักเลย
ครับผม
โอ้คือเว้าดูแทนหนึ่งบ่มาก็ศูนย์ หนึ่งบ่มาก็ศูนย์นี่หลอดเทีย แค่นี้สามแล้วเด้มันบอกมีคนบอกใช้มันกันนั่นหน่อยมันสามเทียอีหลีบ่เบอร์นี่กูดูเนี่ย ไม่นะ เปิดมา เขาคือว่ากูบอกหนึ่งกับศูนย์บ่มา อัน
งวดนั้นบ่
ของเก่า
เป็นงวดนั้นบ่
บอกมึงเป็นผู้เต็ม นี่เห็นบ่ กูก็ว่าถ้าสามออกมาเปิดต้องมี นั่นเห็นบ่1กับ0คือเก่านั่นเห็นบ่ เปิดอีก พวกนี้มันปึ๊บ
จ้า
มันคือว่าให้กูเทกูบอกแต่ตัวเก่าตัวเก่า ก็ยังบอกอยู่นี่
เด็กศูนย์ขีดอยู่
แค่ละ75นี่เห็น
จ้า
เห็นบ่หน่อย มัน1กับ0มา เห็นบ่นี่
จ้า
กูบอกเดี๋ยวมันหนึ่งถ้าหนึ่งบ่มาก็เป็นศูนย์ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าตัวนี้ถ้าชุดนี้บ่มาสิมาถ้าชุดนี้บ่มา เนาะหน่อยเนาะ มันสิเป็นศูนย์ใส่มาหน่อย
แม่น
คือปึกแค่แม่น พุ่นน่ะขีดมือเกิ่งให้
ตอนนั้นมันปึกปู
กูก็เห็นปึ๊บทุกที
ปู วันนี้สิปองแล้วล่ะปู
งี้ อันนี้ของปู่ได้นี่ ปู่บอก46เอ้าคือบอกคือมาขีดเส้นใต้นำ ก็บอกเว้าเนาะ ผู้ใดสิบ่บอกโอ้ยอันบ่กูบ่ให้ออกเด้ เอาผีเด้ วงคือขังหูจักบ่
ขังไว้
โอ้ยขังบ่
ครับปูขังไว้
อันนี้ออก
ครับ
เป็นยังไงบ่ได้ คืออันนี้
เปิดให้ปูเลย
ขังมาหน่อย กูก็พยายามบอก ขึ้นลงไปจ้างหมอลำมันลงตัวบ่ต้องลง ให้ขึ้นไปจ้างหมอลำอย่างเดียว
ครับ
มึงจำได้บ่เนาะ หกบ่มาหลัก หกไปบนได้อย่างเดียว แม่นบ่หน่อยมึงคือบอกว่าเขาดี ไอ้พวกซื้อก็ซื้อบ่ถือ บ่ถือ กูก็บอกว่าเอา50ไปจ้างหมอลำเอา90ไปจ้างหมอลำ แต่50มันอยู่ตั้งแต่ วาง
ครับ
บอกอีหลัง แต่อีหลังลื่นกูอยู่เด้